ตายจากทั้งสามคณะ
นี่ฮะ
เพชรลำเพลิน
ไอ้รักโยให้ผู้สิเว้าใส่ ดูครับอีหลาน้อยครับ ที่ว่าได้รับเชิญไปที่เพชรลำเพลินครับ ในศึกจักรวาลหมอลำนั่นเองจ้ะ
ขออนุญาตคุยกับน้องอุ๋งอิงก่อน <laughs> ไม่เจอกันนานคิดถึงพี่บ้างไหม
ไม่คิดถึงเลยค่ะ
ใครบอกแล้วอย่าจะไปถามเพิ่น
สัปดาห์หน้าเข้าสู่ศึกสุดท้ายกับไม้ตาย
อย่าไปถามอีหลาหน่อยอีหลาเราตอบเป็นเสนอเพิ่น
มาค่ะพี่น้องเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องรับเชิญไปหมอลำเพชรลำเพลินเนาะพี่น้องเนาะเรียกได้ว่า เอฟ ซี แฟนคลับหลายท่านหลายคนแห่เข้ามาถล่มคอมเมนต์ในช่องแอดมินกันรัวๆค่ะพี่น้องหลังจากในมือว่านี้แอดมินได้มีการนำเสนอข่าวนี้ไปเนาะพี่น้องเนาะแล้วนี่ละสำหรับในมือนี้มาอัปเดตข่าวสารกันจักหน่อยนะคะว่า เอฟ ซี แฟนคลับมีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้างนะคะเรียกได้ว่ากระแสตอบรับดีมากๆค่ะพี่น้องหลังจากที่ทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะน้องนี่ล่ะได้ถือรับเชิญนะคะไปหมอลำเพชรลำเพลินน้องพี่น้องเนาะสืบเนื่องมาจากนะคะแอดมินนี่ล่ะได้เห็นเป็นตัวอย่างค่ะพี่น้องนะคะเป็นตัวอย่างของรายการศึกจักรวาลหมอลำนะคะซึ่งก็เป็นรายการในช่อง Workpoint เนาะพี่น้องเนาะซึ่ง สำหรับรายการนี้นะคะเพิ่นก็สิมีการจัดการแข่งขันเนาะพี่น้องเนาะนะคะสำหรับในช่วงนี้ค่ะพี่น้องก็เป็นการจัดแข่งขันของคณะหมอลำเนาะพี่น้องเนาะแล้วสำหรับในอาทิตย์นี้ค่ะพี่น้องอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยล่ะนะคะก็ได้ทราบผลแล้วล่ะว่ามีคณะหมอลำใดแน่ที่ได้เข้าชิงเนาะพี่น้องเนาะมีมีเทิงเบอร์สามคณะด้วยกันนะคะซึ่งคณะหมอลำเพชรลำเพลินก็ได้เข้าชิงคือกันเนาะพี่น้องเนาะถือได้ว่าสุดยอดมากๆแล้ววันนี้แหละครับพี่น้องสำหรับในสัปดาห์หน้านะคะจากที่ได้เบิ่งได้ติดตามเนาะพี่น้องเนาะเหมือนเพิ่นบอกเวลาบอกวันมานะคะว่าเป็นในวันศุกร์นะคะที่วันศุกร์ที่ห้าเดือนธันวาคมนะคะก็สิมี การออนแอร์เนาะพี่น้องเนาะสำหรับในรายการนี้และสำหรับในวันนั้นค่ะพี่น้องก็จะเป็นศึกตัดสินนะคะสำหรับการแข่งขันเนาะพี่น้องเนาะว่าผู้ใดสิได้ที่หนึ่งไปแล้วนี่แหละค่ะพี่น้องหลังจากที่แอดมินได้มีการนำเสนอเรื่องราวนี้ในมือว่านเนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนเรียกได้ว่าแห่เข้ามาถล่มคอมเมนต์ในช่องแอดมินกันรัวๆตอนแรกก็ตกใจค่ะพี่น้องคนมาคอมเมนต์หลายคักขนาดนี้นี่นี่ก็สิคอมเมนต์ไปแบบใดเนาะอย่าให้มีคนด่าเด้อแอดมินก็ก็อยากมีคนด่าจังสิแหมเนาะพี่น้องเนาะด่าอาจจะ อ่าจักสิว่าจังใดนะเอานี่แหละครับพี่น้องนะคะได้เข้าไปเบิ่งในคอมเมนต์ปรากฏว่า เอฟ ซี คอมเมนต์ไปในเสียงเดียวกันนะคะว่าดีใจรอดูค่ะนะคะรอดูรอดูหาดูได้ยากมากรอดูค่ะรอเชียร์รอชมโอ้หลายคนคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันเห็นแบบนี้ก็รู้สึกดีใจเนาะพี่น้องเนาะนะคะนี่แหละครับพี่น้องการที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะน้องอ่าเรียกได้ว่าได้ อ่าไปรับเชิญเนาะพี่น้องเนาะนะคะอ่าถือว่าสิว่าจั่งใดล่ะเชื่อว่าในรายการรายการนั้นเรตติ้งพุ่งกระฉูดอย่างแน่นอน อย่างที่แอดมินได้เคยติดตาม รายการแต่ละรายการมาตามที่อุ๋งอิ๋งน้องได้มีการไปออกเนาะพี่น้องเนาะปรากฏว่าเรตติ้งพุ่งกระฉูด เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่ล่ะพากันแห่เข้าไปดูรายการต่างๆเยอะมากๆรายการที่ได้มีการรับเชิญอุ๋งอิ๋งไปออกเนาะพี่น้องเนาะแล้วนี่แหละค่ะพี่น้องสำหรับรายการศึกจักรวาลหมอลำนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็น อีกหนึ่งรายการที่แอดมินกล้าเว้าได้เต็มปากเลยนะคะว่า บ่บ่แอดมินก็เป็นคนที่แบบว่าบ่ค่อยเบิ่งโทรทัศน์บ่ได้เบิ่งเลยล่ะบ่แม่นบ่ค่อยเบิ่งบ่ได้เบิ่งโทรทัศน์เลยเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็บ่รู้ด้วยซ้ำว่าแต่ละช่องแต่ละช่องนี่มีรายการใดแหน่จั่งซี้แหมก็คือบ่ได้เบิ่งบ่ได้ติดตามแต่หลังจากที่อุ๋งอิ๋งน้องได้ไปออกในรายการนี้เนาะพี่น้องเนาะการการบอกว่าการรับเชิญบ่ได้หมายถึงว่าเฮาสิมาตลอดเฮาอยู่ในรายการตลอดบ่แม่นนะคะพี่น้องการรับเชิญหมายถึงมาเป็นครั้งคราวนะคะอุ๋งอิ๋งน้องก็เพิ่งมาน้องก็น่าสิมาในช่วงนี้ล่ะในสัปดาห์หน้าจั่งซี้เนาะค่ะพี่น้องเป็นช่วงสุดท้ายของการตัดสินนะคะแล้วนี่ล่ะแอดมินคันอุ๋งอิ๋งน้องไม่ได้ไปรับเชิญแอดมินก็บ่รู้เด้ค่ะพี่น้องว่ามีรายการนี้อยู่ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าก็บ่ได้เบิ่งทีวีบ่ได้เบิ่งโทรทัศน์เลยล่ะนะคะไม่รู้ด้วยซ้ำว่า เพิ่นมีการแข่งขันกันแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะนะคะพ่อนี่ล่ะอุ๋งอิ๋งแบบไปออกในรายการเฮาจั่งได้รู้เฮาจั่งได้เห็นนี่แหละค่ะพี่น้องสมพอกับที่หลายคนว่าอีหลีนะคะว่าการที่อุ๋งอิ๋งได้ไปออกในรายการนั้นรายการนี้นะคะเป็นการที่ทำให้อ่าเรียกคนไปดูเยอะเนาะพี่น้องเนาะเชื่อว่า เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกะนี่ล่ะพากันรอดูรอชมรอติดตามอย่างล้นหลามเนาะพี่น้องเนาะเอานี่ล่ะมารอเบิ่งกันนะคะว่าสิเป็นจั่งใดอย่างที่ได้ขึ้นตัวอย่างให้หลายคนได้เบิ่งกันเมื่อสักครู่นี้ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับคิดเห็นว่าอย่างไรบ้างนะคะก็ถือได้ว่าเป็น อ่าความน่ารักของอุ๋งอิ๋งแล้วก็ในเรื่องของพลังเสียงของอุ๋งอิ๋งด้วยเนาะพี่น้องเนาะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงถือว่าเป็นศิลปินที่มีแก้วเสียงในที่ก้องกังวานเนาะพี่น้องเนาะผู้น้อยๆก็ตามค่ะพี่น้องแต่ว่าน้ำเสียงของน้องนี่ก็คือเสียงใหญ่นะคะเสียงใหญ่แล้วก็เสียงม่วนจั่งซี้แหมนะคะแล้วจากที่ได้เบิ่งในตัวอย่างเหมือนสิเอาผลงานเพลงสาวส่ำน้อยคอยฮักมาร้องนะคะแล้วนี่ล่ะได้มีการร้องกับทางด้านหมอลำเพชรลำเพลินกับทางด้านแม่พรพีรดีเนาะพี่น้องเนาะนะคะกะนี่ล่ะประสานเสียงกัน ม่วนแฮงจากที่ได้เบิ่งในตัวอย่างเลยค่ะพี่น้องแค่เห็นตัวอย่างเฮากะรู้สึกว่ามันม่วนแล้วนะคะแล้วนี่ล่ะนะคะอ่าก็สิเป็นอีกช่วงช่วงหนึ่งที่ในฝั่งของทางด้านพิธีกรก็คือคุณซีศิวัฒน์นะคะเพิ่นก็ได้มีการถามไปนะคะว่าอุ๋งอิ๋ง พี่ถามจริงๆ หนูคิดถึงพี่ไหม อุ๋งอิ๋งตอบแบบบ่คิดเลยค่ะพี่น้องว่าบ่จ้า อุ๋งอิ๋งว่าจั่งซี้ ก็เป็นการเว้าหยอกเว้านัวหัวม่วนกันไป แต่ลึกๆแล้วอุ๋งอิ๋งน้องก็คิดฮอดนั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้พ้อกันโดนนะคะ ตอนตะกี้นี่นะคะก็พ้อกันดูอยู่ตอนที่อ่ามีรายการหมอลำไอดอลเนาะพี่น้องเนาะทางนั้นคุณซีศิวัฒน์เพิ่นก็เป็นพิธีกรแล้วอุ๋งอิ๋งก็ได้มาออกในรายการดูนะคะแล้วก็ได้พ้อกับพี่ซีดูค่ะพี่น้องก็ได้มีการแกล้งกันกวนกันอยู่ตลอดแล้วสำหรับการเจอกันในรายการหมอลำศึกหมอลำอ่าศึกจักรวาลหมอลำในครั้งนี้พี่ซีก็เป็นพิธีกรอีกค่ะพี่น้องพอได้เห็นอีหลาอุ๋งอิ๋งมารับเชิญนะคะการนี่ล่ะได้มีการเอิ้นว่าแซวอุ๋งอิ๋งไปนะคะว่าถามจริงๆเถอะคิดถึงพี่ไหมอุ๋งอิ๋งตอบชัดเจนนะคะว่าบ่จ้าตอบแบบบ่อ้อมเลยค่ะพี่น้อง ตอบแบบตรงๆเนาะพี่น้องเนาะเอากะตามนั่นละนะคะเพิ่นก็หยอกกันวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะเป็นจังไดแน่หมู่เจ้าว่าแค่เราได้ฟังแค่ตัวอย่าง ก็เป็นตาม่วนแล้วนะคะแล้วคณะที่ได้เข้ารอบชิงมีทั้งเบิดสามคณะด้วยกันนะคะซึ่งแต่ละคณะบอกเลยนะคะว่ามีแต่คณะที่แบบอ่าสุดยอดทั้งนั้นอลังการสุคณะเว้าซื่อๆซะนะคะได้เข้ารอบชิงมีทั้งเบิดสามคณะในสัปดาห์หน้าเฮาสิได้รู้ผลค่ะพี่น้องว่าใครจะเป็นอันดับที่หนึ่งและอุ๋งอิ๋งน้องกามารับเชิญในหมอลำเพชรลำเพลินขนาดนี้ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนก็คือเชียร์สุดใจค่ะพี่น้องหลายคนพากันบอกว่ารอชมรอชมนะคะนี่แหละอยากดูอยากดูหลายคนว่าจังสันเนาะพี่น้องเนาะเอากะเป็นกำลังใจส่งกำลังใจให้สำหรับทางอ่านี่ละหมอลำเพชรลำเพลินให้ได้แชมป์วันทอเนาะพี่น้องเนาะแอดมินได้เบิ่งได้เห็นการแสดงแล้วค่ะพี่น้องบอกเลยนะคะว่าไม่ธรรมดานะคะท่านแม่พรพิรดีก็เคยได้มีการเคลื่อนไหวนะคะว่าลุ้นนะคะลุ้นแทบขาดใจเหมือนกันไม่คิดว่าคณะเจ้าของจะได้แบบเขารอบชิงนำเขาแต่กระไดค่ะพี่น้องนะคะก็ด้วยความสามารถล้วนๆวันเทาะนะคะเอาเลยละค่ะพี่น้องกามารอบเบิ่งกันหลายคนพากันบอกว่าอุ๋งอิ๋งไปรับเชิญขนาดนี้จังไดก็ต้องเชียร์หมอลำเพชรลำเพลินเนาะพี่น้องเนาะตามนั้นละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะก็มาสวัสดีค่ะ